สวัสดีครับแฟนมวยวันนี้ก็จะมารูปร่างเนื้อตัวล่าสุดของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าก่อนที่จะมีคิวดวลกับโจธานแฮกเกอร์ตี้ในวันที่ 7 กันยายนนี้นะฮะ ตอนชก 135 ปอนด์ต้องลดน้ำหนักถึง 13 กิโล แต่คราวนี้ซุปเปอร์เล็กปล่อยมาชก 145 ปอนด์ยิ่งน้ำหนักเยอะยิ่งอาวุธหนักขึ้นกว่าเดิมนะฮะ รุ่นแบนตัมเวทไม่ใช่ปัญหาของซุปเปอร์เล็กแน่นอน เพราะว่าเนื้อตัวตอนนี้ก็ถือว่าดีมากๆซุปเปอร์เล็กเนี่ยโหบอกได้คำเดียวร่างทองนะฮะ แก่งทั่วแผ่นฟิตเปรี๊ยะนะฮะ พร้อมเจอกับโจธานแฮกเกอร์ตี้นะฮะ ถ้าเปรียบเทียบรูปร่างเนื้อตัวระหว่างซุปเปอร์เล็กกับแฮกเกอร์ตี้แล้วหลายคนอาจจะมองว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยรูปร่างเนื้อตัวฟิตเปรี๊ยะกล้ามท้องแน่นกว่าทางด้านของซุปเปอร์เล็กนะฮะ แต่อย่าลืมว่าขึ้นไปบนเวทีแล้วเนี่ยมันวัดกันที่อาวุธนะฮะโอ้โหมันดูกันที่อาวุธของใครจะออกได้รวดเร็วได้แม่นยำได้หนักกว่ากันนั่นเองนะครับมันไปวัดกันตรงนี้นะครับซุปเปอร์เล็กก็ได้เคยเผยว่าเขาพร้อมจะจัดหนักจัดเต็มพร้อมจะประเคนหมัดเท้าเข่าศอก โดยเฉพาะแข้งของเขาเนี่ยถ้าได้ทำงานบ่อยๆ ถ้าได้เตะขาเจาะยางใส่แฮกเกอร์ตี้รับรองว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนนับโดนน็อกได้เหมือนกันนะฮะแต่มันก็ไม่ใช่งานง่ายของทั้งคู่นะฮะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็ต่างคนต่างมีดี ต่างคนก็ต่างมีทีเด็ดมีลูกหนักแฮกเกอร์ตี้ก็มีหมัดนะฮะมีหมัดที่ซุปเปอร์เล็กก็ต้องระวังเหมือนกัน ส่วนแฮกเกอร์ตี้ก็ต้องระวังแข้งของซุปเปอร์เล็กแล้วก็ระวังเข่าของซุปเปอร์เล็กให้ดีนะฮะเพราะอย่าลืมว่าแฮกเกอร์ตี้ก็มีจุดอ่อนที่ท้องนะฮะท้องบางนั่นเองนะครับแฟนมวยหลายคนก็ประเมินว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยท้องบางถ้าโดนเข่าของซุปเปอร์เล็กกระทุ้งบ่อยๆโดนแข้งบ่อยๆเนี่ยโอ้โหก็มีสิทธิ์ยุบมีสิทธิ์ยวบได้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ซุปเปอร์เล็กเล่นงานไปที่ท้องของแฮกเกอร์ตี้เลยนะฮะโอ้โหแฟนมวยหลายคนก็เชียร์แบบนี้นะฮะแต่ถึงวันจริงแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่ารูปเกมจะออกมาแบบไหนนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะวางแผนมาชกที่รัดกุมให้มากที่สุดนะฮะต่างคนก็ต่างระวังไอ้ลูกอาวุธที่เด็ดของกันและกันอยู่แล้วนะฮะหลายคนอาจจะมองว่าแฮกเกอร์ตี้หนากว่าใหญ่กว่าซุปเปอร์เล็กนะครับแต่อย่าลืมว่าไฟต์นี้ซุปเปอร์เล็กปล่อยเวทขึ้นมาตั้ง 10 ปอนด์นะครับโอ้โหดูร่างกายตอนนี้บอกเลยว่าหนาขึ้นแก่งทั่วแผ่นแน่นอนครับแถมซุปเปอร์เล็กก็ได้มั่นใจว่าลูกหนักของเขาเนี่ยไม่เป็นรองแฮกเกอร์ตี้แน่นอนครับผมก็เลยมองว่าคู่นี้มันอาจจะจบด้วย2แบบนะครับแบบที่1อาจจะเป็นหนังเกมสั้นอาจจะน็อกกันไม่ครบยกนะครับแบบที่2อาจจะเป็นหนังชีวิตเป็นหนังเกมยาวสนุกพลิกไปพลิกมาแก้เกมกันช็อตต่อช็อตชกแบบระมัดระวังตัวนะฮะชกแบบรัดกุมแล้วก็เฉือนชนะกันแค่ชนะคะแนนนะครับโอ้โห แต่ถ้าให้ถามถึงว่าใครจะมีโอกาสเป็นผู้ชนะมากกว่ากัน ผมก็เลยมองมาที่ซุปเปอร์เล็กนะครับ ซุปเปอร์เล็กมีโอกาสชนะแฮ็กเกอร์ตี้ 60 ต่อ 40% เลย ส่วนแฟนมวยคิดอย่างไร คิดว่าไฟต์นี้ใครน็อกใคร ใครจะรับการชูมือ และเข็มขัดแชมป์โลกจะอยู่ที่ใคร จะอยู่ที่แฮ็กเกอร์ตี้เหมือนเดิม หรือว่าจะเปลี่ยนมือไปที่ซุปเปอร์เล็กเนี่ย แฟนมวยก็อย่าลืมคอมเมนต์นะบอกกันหน่อยนะฮะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ผมขออภัยแฟนมวยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ติดตามข่าวสารวงการมวยไทย รวดเร็วทันใจฉับไว อย่าลืมไปติดตามกันได้ที่ @PK24 @PK24 อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม